สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะ จะพาทุกคนมาชมสวนทุเรียนนะคะ สวนทุเรียนสามไร่นะคะ วิวเขาค่ะ ตรงนี้คือหน้าบ้านนะคะ หน้าสวนเลยค่ะ ทางเข้านะคะ ทางเข้าสวยค่ะ มีดอกไม้ น้ำไฟพร้อมนะคะ ถนนเป็นถนนลาดยางค่ะ ทางเข้าหน้าแปลงหน้าบ้านเลยค่ะ เดินเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเจอสระน้ำนะคะ สระน้ำตรงนี้นะคะ เราสามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ มีแท้งน้ำสามใบนะคะ แท้งน้ำนี้จะเป็นน้ำบาดาลนะคะ ซึ่งท่านเจ้าของสวนนะคะ ขุดบ่อบาดาลใช้เองด้วยนะคะ สวนทุเรียนนี้นะคะ มีขนาดเนื้อที่สามไร่ค่ะ ราคาไร่ละสามล้านห้าแสนบาทค่ะ พาไปชมบริเวณบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ได้ด้วยนะคะ อันนี้ด้านในนะคะ เป็นภาพเรียวๆเลยนะคะ มีห้องน้ำค่ะ สวนทุเรียนสามไร่นะคะ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง แทงน้ำนะคะ เป็นแทงน้ำบาดาลนะคะ ท่านเจ้าของขุดใช้เองเลย สวนทุเรียนสามไร่นะคะ ไร่ละสามล้านห้าแสนบาทค่ะ รวมทั้งหมดคือเป็นสิบล้านห้าแสนบาทนะคะ ตอนนี้ท่านเจ้าของนะคะ ลดลงมาเหลือที่เก้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ รีบๆเลยนะคะ ท่านเจ้าของต้องการอยากจะขายนะคะ ภายในสวนนะคะ มีผลไม้ชนิดอื่นรวมอยู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นมังคุดลองกอง กระท้อนนะคะ สวนตกแต่งไว้อย่างดิบดีเลยค่ะ ทุกคน ท่านเจ้าของดูแลอย่างดีตัดหญ้าโล่งเตียนเลยนะคะ ระบบน้ำท่านเจ้าของก็ทำไว้อย่างดีนะคะ ระบบน้ำของสวนนะคะ ท่านเจ้าของจัดแจงดูแลจัดระบบไว้ได้อย่างดิบดีเลยค่ะ ทุกต้นนะคะ ของต้นทุเรียน ของต้นไม้ของผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นเลยนะคะว่าจะเป็นระบบน้ำที่สามารถเปิดรถได้ทุกต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ บางต้น ท่านเจ้าของก็ปลูกแซมขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทองนะคะ มีทุเรียนประมาณร้อยกว่าต้นเลยค่ะ มีมูซันคิงนะคะ มีหมอนทอง บางต้นท่านเจ้าของก็ปลูกแซมขึ้นมาใหม่นะคะ ผลผลิตนะคะ บางต้นสามารถเก็บได้เลยค่ะ สามไร่นะคะ ท่านเจ้าของก็ทำรั้วรอบขอบชิดเลยค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เจ้าของปลูกแซมขึ้นมาใหม่นะคะ ปลูกแซมขึ้นมาใหม่หลายต้นเลยนะคะ นี่ก็ปลูกขึ้นมาใหม่นะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นเดิมนะคะ ที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ค่ะ ทุกต้นเห็นไหมคะ จะมีระบบน้ำเป็นสปริงเกอร์นะคะ ทุกต้นเลย ระบบน้ำดูแลอย่างดีจัดการอย่างดีเลยค่ะ สวนก็ตกแต่งได้สวยงามสะอาดสะอ้าน ไม่รกเลยค่ะ สะอาดตามากเลยค่ะ ท่านเจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ ในราคา เก้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ สามไร่นะคะ ปกติไร่ละ สามล้านห้าแสนบาทค่ะ ด่วนๆเลย รวม สามไร่นะคะ เก้าล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ ทุเรียนสามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะ มังคุดก็เก็บผลผลิตได้เลยนะคะ กระท้อนก็เก็บได้ค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ แปลงนี้สวยมากๆค่ะ ทั้งหมด สามไร่นะคะ เก้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ สนใจสอบถามหรืออยากจะนัดชมพื้นที่นะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด แต้วนะคะ แปลงนี้นะคะจะอยู่แถวแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะ ตำบลสาลิกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ใกล้แหล่งท่องเที่ยว ใกล้เขื่อน ใกล้น้ำตกมากๆเลยค่ะ เดินทางสะดวกนะคะ เดี๋ยวพาชมบริเวณรอบๆสวนนะคะ ร่มรื่น สะอาดตามากๆค่ะ รั้วรอบขอบชิดนะคะ สวนทุเรียนสามไร่พร้อมบ้านพักอีกหนึ่งหลังนะคะ ในราคา เก้าล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ เจ้าของต้องการขายด่วนนะคะ สนใจสอบถามหรืออยากจะนัดชมพื้นที่นะคะ โทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า สาม สอง แปด เจ็ด แต้วค่ะ ที่ดินสวยนครนายกบายแต้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จบลงแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ